ก็คือเราก็เล่นกีตาร์ของเราปกติเนี่ยแหละ
อืม
มันจะมีเหมือนอันนี้คือประตูใช่ไหมครับ แล้วมันจะมีเหมือนทางขึ้นกระไดขึ้นมา
ครับผม
แล้วเขาเหมือนมีคนมาชะเง้อหน้ามองโผล่ตรงหัวกระได
อืม
อ่า
สวัสดีครับ พบกับรายการใช่ใช่ป่ะนะครับ เทปนี้เป็นเทปที่ 5 แล้วเนาะก็รอบนี้เนาะเรามาเจอกับน้องต้นเนาะ
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวให้น้องต้นแนะนำตัวนิดนึง
ครับ สวัสดีครับ ผมต้นนะครับ วรวีร์ ยุกตันติไชยธรครับ
ล่าสุดมีตำแหน่งอะไรยังไงเล่าให้หน่อยสิ
ก็ได้สายสะพายมิสนนทบุรี
อ่
อ๋อ
มิสเตอร์นนทบุรี
า
ใช่ครับ ก็ยังไงเดี๋ยวฝากน้องด้วย จริงๆเราต้องบอกว่าน้องเนี่ยเขามีโครงการนะครับ
ครับผม
ซึ่งในระหว่างที่น้องเขาดำรงตำแหน่งอยู่เนี่ยเขาก็มีโครงการมาเลยโครงการน่าสนใจเราก็เลยเชิญมาพูดคุย
อ่าอยากให้น้องเล่าถึงโครงการนิดนึงได้ไหมครับว่าโครงการเกี่ยวกับอะไร
นะครับ ใช่
ก็คืออดีตผู้ต้องขังที่พ้นโทษมาครับเพื่อให้เขาได้มีส่วนร่วมในสังคมอีกครั้งหนึ่งบางคนนะครับอาจจะมองว่าคนที่เคยติดคุกเนี่ยเป็นคนที่ไม่ดี
ครับ อืม
ครับผม
แต่จริง ๆก็เขาแค่คิดผิดไปแค่ช่วงเดียวครับ
อ่า
ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเขาเนี่ยเน้นการคืนคนดีให้กับสังคม
ใช่
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าเมื่อเอ่อไปอยู่ในนั้นเนี่ยเขาก็ได้มีวิธีการคิดไตร่ตรองนะครับแล้วก็ได้ใช้ชีวิตได้อย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะที่เราอยู่ภายนอกเนี่ยเราก็อยากจะให้เอ่อโอกาสเนาะซึ่งน้องต้นก็จะเป็นกระบอกเสียงในส่วนนี้ด้วยเนาะ
ครับผม
เข้าเรื่องดีกว่า
อ่าเข้าเรื่องของรายการน้องต้นรู้ป่ะเนี่ยพี่กับพี่นัทพามาวันนี้เนี่ยจะให้มาคุยเรื่องอะไร
เรื่องผีครับ
นะแปลว่ารู้แล้วทำการบ้านมา
ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องลี้ลับแล้วกัน
เออ
ใช้คำอย่างนี้ดีกว่า
อ่ามีมีจริงที่เรื่องพวกนี้
อ่า
อ่า
ก็ต้องมันแล้วแต่วิจารณญาณเนอะซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความเชื่อเรื่องของความลี้ลับเนี่ยไม่เหมือนกัน
ครับ
อยากต้องถามว่า เอ้ย ประสบการณ์ของเราที่เคยประสบเจอเรื่องลี้ลับเนี่ยยังไงบ้าง
ก็เท้าความก่อนตอนสมัยผมเด็กๆอะครับ
ครับ
อ่า
ที่บ้านผมเนี่ยไม่ค่อยมีตังค์
อืม
อืม
ก็คือไปซื้อบ้านมือสองเข้ามา บ้านเนี้ยมันเป็นเหมือนบ้านมอญนะพี่
บ้าน
บ้านอะไรนะ
เหมือน
มอญ
บ้านอะไร
คนมอญเขาอยู่มาก่อน
อ๋อ
อ๋อ อยู่แถวไหน
คือ
ระบุจังหวัดได้ไหม
เอาเป็นอำเภอนนนนทบุรีครับพี่
อ่ะอ๋อเพราะน้องเขาเป็นมิสเตอร์โมเดลนนทบุรีจะให้ไป่แล้วจังหวัดอื่นก็ไม่ได้อ่ะโอเค
งาน ใช ครับ ใช่
ก็บ้านอยู่แถวนนท์
อ่ะแถวนนท์
ใช่ครับ
อ่าก็ไปซื้อบ้านมือสองมา ตอนนั้นเราประมาณกี่ขวบ
ใช่ ตอนนั้นผมประมาณสิบสิบสองสิบสาม
อ่ะรู้เรื่องแล้ว
ยังเด็กอยู่
รู้เรื่อง
รู้เรื่อง
แต่ก็รู้
ครับพี่
แล้วรู้เรื่องแล้ว
เรื่อง
กำลังช่วงวัยรุ่น
จำความได้แล้ว ครับ
ก็คือเวลาสมัยก่อนเนี่ยเวลาพวกเพื่อนมาก็จะมานั่งกินกันอยู่ที่บ้านผม
อืมอืม
แล้ววันนั้นคือเขานั่งอยู่ชั้นสองผมขึ้นมาบนห้องผมแล้ว ซึ่งว่าห้องผมเนี่ยยังไม่ติดไฟแล้วก็ประตูเนี่ยยังล็อกกลอนไม่ได้
อ่า
เดี๋ยวก่อนนะพี่ขออนุญาตถามย้อนไปก่อนซื้อบ้านมือสองเป็นบ้านเก่าคนมอญ
ครับ ใช่ครับ
ไฟยังไม่มีเหรอ
ไฟมีพี่แต่ว่า คือเขา renovate บ้านใหม่อยู่
เหมือนทางยังยังทำไม่เสร็จอย่างนี้ป่ะครับอ่าโอเค
ใช่ครับ ใช่ ผมก็นั่งเล่นอยู่ของผมคนเดียวบนห้องเล่นกีตาร์นะคือ
ครับ
ตอนนั้นเพื่อนกลับไปหมดแล้ว
ครับ
เหลือแต่เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งเพื่อนผู้หญิงจริงๆนะพี่
ครับ
ก็คือเราก็เล่นกีตาร์ของเราปกติเนี่ยแหละ
อืม
มันจะมีเหมือนอันนี้คือประตูใช่ไหมครับ แล้วมันจะมีเหมือนทางขึ้นกระไดขึ้นมา
ครับผม
แล้วเขาเหมือนมีคนมาชะเง้อหน้ามองโผล่ตรงหัวกระไดอะ
อื
อืม
อ่า แต่คือมันมืดมาก ผมก็ไม่ได้สนใจ ผมก็นึกว่าเพื่อนผม
ก็นึกว่าเป็นเพื่อนที่ที่อยู่ที่ที่บ้านครับ
ใช่ที่ที่นึกว่าอยู่ข้างล่าง มันก็โผล่โผล่มาผมก็เอ๊ะทำไมมันไม่มันถึงไม่เข้ามาหาผม
ครับ ครับ
ผมก็เล่นต่อก็โผล่ขึ้นมาอีก
เออ
ผมก็เลยเรียกเลยบอกขออนุญาตเอ่ยชื่อเพื่อนได้ไหม
อ่าได้ได้
ไอออยทำไมมึงไม่เข้ามา
ครับ
ประตูมันปิดเลยพี่ปึ้
ปึ้
ง
งอ่าอ่าอ่า
ผมเฮ้ยลมมันคงจะแรง แล้วมันก็แล้วก็เคาะประตูเหมือนมีคนเคาะประตูอะพี่
ครับ
ประตูเป็นไม้ใช่ไหม
ครับ
เคาะดังเลย ผมก็มันก็เข้ามาเลย ประตูมันก็เปิดมีเงา มีเงายืนอยู่พี่
เป็นเป็นเงาผู้หญิงอย่างนี้ป่ะครับ
คือผู้หญิงแน่นอน แต่ผมว่าไม่เห็นหน้าตานะว่าเป็นยังไง
ก็คือว่ามันซ่อมไฟไม่เสร็จใช่ป่ะเราก็มองไม่ชัด
แต่ไม่ใช่เพื่อนผมแน่นอนว่าเพื่อนผมว่าผมสั้น
อ่าอ่า
แต่คนที่ยืนอยู่อะผมผมยาว
ผมผมถามหน่อยได้ไหมเงาที่เห็นน่ะ
ครับ
เป็นเงาเป็นสีดำๆหรือเป็นเงาแบบเห็นว่าเขาใส่เสื้อใส่กระโปรงอ่ะ
ใช่ ไม่ไม่เห็นว่าเสื้อกระโปรงหรืออะไรแต่คือรู้ว่าเป็นผู้หญิงนะครับ
โอเค
คือรู้ว่าเป็นผู้หญิงแน่นอน
เดินเข้ามาที่ประตู
ยืนอยู่ตรงประตู
โอเคหลังจากนั้นเราทำไงครับ
ผมแกล้งตายเลยพี่ ผมวางกีตาร์ได้
เออเออเออ
ผมก็นอนเลย
เออเออเออ
แล้วก็ตอนเช้ามาอีกทีเนี่ยแม่ถึงจะมาปลุก
อ่าก็คือว่าแต่เขาก็เหมือนกับมาให้เราเห็นแค่แค่นั้น
ใช่ใช่แล้วแม่ก็บอกว่าคือว่าเจ้าที่บ้านเนี้ยคือแรงแรงมาก
อ่า
แล้วแล้วต้องถามหน่อยว่าตอนที่เราย้ายเข้าไปเนี่ยได้มีการทำพิธีทำบุญ
ทำบุญขึ้น
ตอนนั้น
หรือ
บ้าน
ตอนนั้นตอน
อะไรไหม
อะไรอย่างเงี้ย
นั้นยังครับพี่
ครับ
เพิ่งจะมาทำเมื่อไม่กี่ปีเนี่ย แล้วเราเหมือนแบบวัยรุ่นกลุ่มวัยรุ่นมันคือเฮฮากันอยู่ในนั้นด้วยครับ
ครับ
อ๋อก็อาจจะมาเตือนหรือเปล่าอ่า
ใช่หลายหลายคนคือที่เป็นอิสลามนะคือจะอยู่ไม่ได้บ้านผม
อ๋อ
นั่งกินสักพักหนึ่งก็เอาต้นกลับก่อน
เออเออ
จริงๆก็อาจจะเป็นลักษณะของความเชื่อเนอะเพราะผีบ้านผีเรือนหรือว่าเจ้าที่เจ้าทาง
นอกจาก นอกจากเพื่อนไอ้ยนอกจากที่เราเจอครั้งนั้นเนี่ยเหมือนกับคนอื่นๆในบ้านหรือเพื่อนหรือคนที่มาในบ้านเนี่ยได้เจอบ้างไหม
เจอคือเขาเขาคือเขาก็ไม่ได้บอกผมตรงๆแต่ผมต้องถามเขาเองนะครับพี่ว่า
ครับ
เอ้ยทำไมมึงถึงกลับก่อน
อ่าอ่า
เรากำลังนั่งนั่งนั่งกินกันอยู่อย่างเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วก็คือมันดึกแล้วพี่อยู่ดีก็บอกเฮ้ยต้นขอกลับก่อนนะ
อืม
แต่เราก็ไม่ได้ถามเพราะอะไร จนมาอีกหลายวันเราสงสัยว่าเฮ้ยทำไมวันนี้มึงกลับก่อน
อ่าอ่า
บอกอยู่ไม่ได้ต้น มีคนนั่งมองตรงกระจก
อ่
อืม
เพราะบ้านผมชั้นสองเนี่ยมันจะมีเป็นเป็นกระจกหมดเลยครับ
า ครับ
แล้วก็จะมองเห็นกระไดขึ้นไป
อ่า
บอกมันมีคนนั่งมองอยู่ตรงกระจก
อ๋อ
แล้วอยากเขาบอกไหมว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือยังไง
ใช่เป็นผู้หญิง
ก็เป็นลักษณะคนเดียวกัน
ก็คือว่าจริงๆอ่ะเห็นเนี่ยก็คือเป็นเหมือนกันก็คือเป็นผู้หญิง
ขนลุกเลยพี่ ใช่เป็นผู้หญิง
อืมก็คือหลายๆคนเนี่ยก็บอกมาก็ตรงกันว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยแหละซึ่งเราก็สันนิษฐานแล้วก็คนนั้นแหละ
ใช่ ใช่แน่นอน
เออน่ากลัวเนาะ
ใช่
แล้วจะทุกวันนี้ยังอยู่ที่บ้านนั้นอยู่ใช่ไหม
ทุกวันนี้ก็ยังอยู่บ้านนั้นอยู่ครับ
และเออยังเจออยู่ไหม
แล้วเจอบ้างไหมยังเจออยู่ไหม
คือผมไม่ค่อยได้อยู่บ้านอะ
อ่า
ครับ
แต่คนในบ้านก็ยังเห็นเห็นอยู่บ้างถูกไหม
ใช่
แล้วมีการได้ทำบุญหรือเลี้ยงพระที่บ้านไหมหรือตั้งศาลหรืออะไรอย่างนี้มีไหม
เรียบร้อยทำแล้วครับ
อ๋อเรียบร้อย
ตอนนี้ ขึ้นห้องพระไว้อยู่บนบนบนบ้านเลยเพราะไปดูหมอเนี่ยแม่เขาบอกว่าที่ที่คุณสีเขาอยู่เขาเขาไม่ชื่อเขานะครับ
อืม
คือคุณสี
อ่าฮะ
คือตรงกระได
ตรงที่เขาจะโงกมานั่นแหละ
ตรงกระไดอ่านั่นแหละใช่เลยครับ
อืม
ก็คือถ้าปิดไฟปุ๊บไฟติดเองตลอด
เออ ก็แอบน่ากลัวเนาะ ตอนนี้ก็อยู่กันแบบมิดมาให้คุณแหละอ่าพูดตรงๆถ้าถ้าเป็นอารมณ์แบบเจ้าที่เจ้าทางอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ใช่
ก็คืออยู่แล้วให้โชคที่บ้านถูกหวยบ่อยไหม
ไม่ได้เล่นการพนันครับที่บ้าน แต่แม่เชื่อเรื่องพวกนี้แม่เชื่อ
อืม
แม่เชื่อมาก
แล้วต้องบอกว่าจริง ๆ เนี่ย ทางน้องต้นเองเขาก็ไม่ได้ปิดบังเนาะ
ใช่
ว่าเออน้องต้นเองเนี่ยเคยนะครับเออเขาไปอยู่ในเรือนจำ
อ่า
ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยต้องถามว่าแล้วเคยเจอเรื่องลี้ลับอะไรไหมตอนอยู่ข้างใน
ข้างในเนี่ย ไม่เคยเจอหรอกครับพี่
ครับ
เพราะคนมันเยอะใช่ไหม
คนเยอะมากผีกลัวหมดครับ
ผีเลยไม่โผล่ไง
ใช่
ผีเลยไม่โผล่มา
ใช่ครับ
เอออย่างพี่เองอ่ะพี่ไปทำกิจกรรมข้างในเรือนจำก็เคยไปทำกิจกรรมนั่นแหละเนาะก็มีเรื่องของกิจกรรมปลดต้วนให้กับนักโทษประหาร
อ่า
อ่าซึ่งอันนั้นน่ะจะเราจะไปทำที่บางขวาง แต่ว่าบางขวางเนี่ยเราจะเรียกว่าบิ๊กไทเกอร์ก็คือจะเป็นที่ที่มีนักโทษผู้ต้องหาเด็ดขาดเนาะก็คือตัดสินประหารชีวิตเนี่ยเยอะที่สุดในประเทศไทยจะอยู่ที่เรือนจำบางขวาง
ครับ
ทีนี้เนี่ยแดนประหารก็จะอยู่ที่นั่น ถ้าเข้าไปเนี่ยตรงเข้าไปสุดเนี่ยก็จะมีแดนประหารแล้วก็จะมีประตูผีที่เขาเรียกว่าประตูผีเป็นประตูเหล็ก ซึ่งประตูเหล็กเนี่ยก็จะเป็นแบบไม่ได้สูงอะประมาณแบบช่องหนึ่งอะ
เออ
ที่ออกเดินออกไปได้แล้วก็จะมีล็อกที่จะต่อกับวัด
อ่าเดินเข้าไปหมด
อ๋อ
ตรงนั้นจะต่อกับวัด
ส่งคือส่งออกไปวัดเลย
เออเอาศพมาส่งออกไปวัด คือไม่ต้องอ้อมไปหน้าเรือนจำก็คือส่งวัดไปเลย ซึ่งแดนประหารข้างในอ่ะจะแบ่งเป็นสองโซน
อืม
โซนใหม่กับโซนเก่า
ใช่
โซนเก่าเนี่ยก็คือเอาไว้ยิงเป้า เป็นขึงแล้วเขาจะมาผ้าบังแล้วเขาก็ mark จุดไว้แล้วก็ยิง แต่ว่าเรือนจำใหม่ที่จะเป็นระบบฉีดยาเนี่ยก็จะทำข้างๆ ตรงข้างๆกับเรือนเอ่อแดนประหารเก่าเนี่ยจะมีเอ่อต้นไม้ใหญ่เป็นต้นมะขาม
อืม
เราจะมีความเชื่อว่าตรงนั้นน่ะเป็นประตูสู่นรกจริง ๆ
อ๋อ
เขาเลยบอกว่าเวลาที่ยิงเป้าเนี่ย ถ้าไปถามผู้คุมนะ ยิงเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมัดแน่น มัดแน่นเลยไม่ให้ดิ้นไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยนะยิงเสร็จปุ๊บปุ๊บเชื่อไหมว่าไอ้ที่มัดแน่น ๆ เนี่ย หลวมหมดเลย
คลายออก
คลาย เพราะเขาเชื่อว่าเมื่อวิญญาณหลุดออกจากร่างมีการถูกกระชากลงไปที่
อุ้ยขนลุก
นรกนรก
กระทรวงยุติธรรมเนี่ยเขาก็จะต้องการคืนคนดีให้สังคม ด้านในเนี่ยมีทั้งการเรียน การฝึกอาชีพ
ใช่ครับ
บาร์เทนเดอร์ทำอาหารทำขนม
คอมพิวเตอ ร์ทำทุกอย่าง
ศิลปะสอนภาษาอังกฤษมีทุกอย่างก็เข้าเรื่องแล้วกัน
ทุกอย่าง
เรามีช่วงเปิดบุญ
อืม
ครับ
สำหรับคนที่ต้องการที่จะเอาของไปบริจาคภายในเรือนจำเลี้ยงนู่นนี่นั่นอ่ะน้องต้นเล่าให้ฟังดีกว่า
ใช่ ครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับที่มีโอกาสได้มาโอกาสให้กับพี่น้องผู้ต้องขังนะครับเรือนจำจังหวัดนนทบุรีครับ เพื่อที่เราจะได้นำของไปส่งมอบต่อให้กับเรือนจำครับ
ใช่เขารับหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์กีฬา
ครับ
หนังสือนิตยสารที่เราไม่ได้ใช้แล้วเราไม่ได้อ่านแล้วอ่ะสิ่งพวกนั้นนะมีค่ามาก
ใช่ครับขาดแคลน
มีค่าสุดๆ
ขาดแคลนมาก
แล้วลูกบอลเนี่ย จริง ๆอ่ะเราเข้าเข้าไปเห็นเนอะเราอยากเผยแพร่
พลาสติกใช่ไหม
เออ
เป็นลูกบอลพลาสติกครับ
มันแตก
แต่คือต้องเล่นอย่างนั้นพี่เพราะว่ามันบอลหนังพื้นที่ที่เรือนจำ
มันน้อย
ไม่เพียงพอ
ก็คือเวลาที่ไปบริจาคของเนาะ
ครับ
ก็ เอาของที่เป็นเช่น ลูกบอลพลาสติก แต่ลูกบอลพลาสติกอย่างที่เราบอกเนาะมันก็จะเจ๊งง่าย มันจะแตกง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยส่งไปเยอะๆเลย
อืม
ได้
เนาะไม่จำเป็นต้องเป็นเรือนจำนนทบุรีนะครับ เรือนจำทุกที่เลย คุณสามารถไปติดต่อนะครับผบเรือนจำติดต่อกับเจ้าหน้าที่เนาะว่าเอ้ยอยากจะเข้าไปทำกิจกรรม
ได้เลยครับ
อยากจะเข้าไปบริจาค หรือแม้กระทั่งเราไม่มีญาติพี่น้องอยู่เข้าไปให้กำลังใจคนได้
ครับ
เลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยทางเรือนจำเขาเปิดกว้าง
ครับครับ
คือจริงๆอ่ะบางคนอาจจะไปเอ้ยเลี้ยงเด็กกำพร้านู่นนี่นั่นแต่ว่าก็ก็หลาย
เปลี่ยนเนาะมันก็ดีนะ
ๆ มุมก็อยากจะให้โอกาสในสังคม
ใช่ ใช่
การพี่มองว่า น้องต้นวันนี้มาก็เป็นกระบอกเสียงอันหนึ่งซึ่งเราก็บอกว่าจริง ๆ เนี่ย คนที่ออกมาแล้วเนี่ย เราอยากให้เขาเนี่ยต้องจองจำอยู่กับสังคมที่ตีตาเขาอีก เพราะว่าต้องบอกว่าถ้าสังคมไม่ให้โอกาส สุดท้ายก็จะกลับกระบวนการบีบบังคับเขา
เหมือนเดิมพี่
ก็จะกลับไปผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ก็กลับไปเหมือนเดิม
อย่างอย่างน้อยเนี่ยให้โอกาสให้อาชีพให้งาน หรือแม้กระทั่งในเรือนจำเองเขาก็มีฝึกทักษะเขาก็จะให้คนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยมาฝึกนงนวดอะไรดี แล้วก็ที่เอ่อกรมราชทัณฑ์นะครับก็จะมีงานอันหนึ่งถ้าใครสนใจนะไปบอกเลยว่ามันเลิศ
อืม
เขาเรียกว่างานนิทัศน์ จะจัดที่คลองเปรม เธอภาพวาด
ฝีมือ
เฟอร์นิเจอร์แกะ
เออฝีมือเขาดีมากพี่
เลิศ
ครับ
ใช่
number one
อ๋อก็คือเหมือนเป็นฝีมือจากน้องๆในนั้นอ่า
แล้วเธอเนี่ยนะ จะไม่มีสิทธิ์ไปหาราคานี้ได้จาก
อ่า
อ่า
ราคาต่ำ
คือโอ้โห อย่าใช้คำว่าราคาต่ำราคาเหมาะสมย่อมเยาแล้วก็
ใช
อ่
ถูก
่
า
แล้วก็เป็นการให้กำลังใจ
ครับ
คนที่อยู่ในเรือนจำด้วย ไม่รู้มีเมื่อไหร่ ช่วงนี้โควิดแล้วเขาก็ไม่ค่อยได้จัดนะ
เดี๋ยว
สมัยก่อนนี่อลังการงานเปิดโชว์นี่เอาคนผู้ต้องหงต้องหามาทำลำขงลำโขนรถ
อืม
คือเราต้องบอกว่าถ้าเราอยู่ข้างนอกอ่ะ เรามีโอกาสช่วยเหลือ อาจจะมีโอกาสเป็นกระบอกเสียงว่าเอ้ย ถ้าเลือกไม่ทำผิดได้จะดีที่สุด
ใช่ครับอยู่ที่นู่นลำบากพี่
ได้จริงๆอยากให้น้องต้นฝากหน่อยดีกว่าไหมฝากถึงว่าในฐานะที่เราอะเคยไปอยู่ในจุดนั้นแล้ววันเนี้ยเราได้มีโอกาสออกมาใช้ชีวิตตามปกติ
ใช่ คือจริงๆต้องบอกหลายคนน่ะ เราเคยคุยเนาะ สิ่งที่ด้านในเนี่ย ถามว่าลำบากไหมก็ลำบาก แต่สิ่งที่หาซื้อไม่ได้เลยอ่ะ คืออิสระ
ใช่
อิสรภาพ เราอยากไปไหนก็ได้ไป เราอยากไปตรงไหนก็ได้ไป แต่เราไปถูกติดอยู่ในที่ที่เดียวเป็นระยะเวลานานๆ ให้เธออยู่ในห้องคอนโดอ่ะทั้งวันอ่ะ ปีหนึ่งอ่ะเธอไหวไหมล่ะ
ทุกวันนี้แค่ครึ่งวันก็จะหาเรื่องออกไปห้างแล้ว
ถูกไหมเหมือนกันอยู่ไม่ไหว
อยู่ไม่ไหว
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสก็อยากให้ไปเลยเนี่ยให้น้องต้นฝากดีกว่า
ได้เลยเชิญเลยครับ
ฝากผลงานฝากข้อคิดอะไรเงี้ยฝากได้หมดเลย
มีรายการนี้ครับฝากติดตามรายการนี้ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ที่ยังดื้ออยู่
อืม
ก็ขอให้คิดถึงแม่เยอะนะครับ ไม่มีใครที่ดูแลเราได้เท่าแม่เราแน่นอน
อืม
ครับ เพื่อนเพื่อนฝูงทุกคนก็ถึงเวลาจริงก็อาจจะไม่ได้มาหาเราเหมือนตอนแรกเราใช่ครับ
ได้ มาดูแลเราเหมือนตอนนั้นใช่ไหม
ใช่ครับผม
จริง ๆ ก็เพื่อนๆตรงเนี้ยครับที่ที่มองเห็นอยากจะให้โอกาสน้องต้นเนอะเดี๋ยวให้น้องต้นฝากช่องทางการติดต่อก็ได้ IG Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เผื่อจะมีใครอยากสนใจที่จะอยากให้น้องต้นน่ะไปร่วมงานใช่
ใช่ ถ่ายงงถ่ายงานเป็นวิทยากรเล่า
ใช่ผมว่าตรงเนี้ย่
อะไรอย่างเงี้ยตางๆ
ก็เป็นโอกาสที่จะทำให้ให้น้องต้นเนี่ยได้มาเผยแพร่เรื่องราวต่างๆดี
ใช่ซึ่งมันก็เป็นข้อคิดที่ดี ก็ยังไงเดี๋ยวติดต่อมาตามด้านล่างนี้เนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวฝากไว้
ๆได้
ก็วันนี้ขอบคุณน้องต้นมากเนาะมาแชร์ประสบการณ์
ครับผม มาก ๆเลยจริง
ครับ
เนาะ
ๆ ได้ก็ขอให้ออกมาครั้งนี้แล้วก็ไม่ก้าวเข้าไปอีก
ไม่มี
เนาะแล้วก็เป็นกระบอกเสียงแทนทุกๆคนในนั้นเนาะว่าว่า
ก็อย่างที่บอกว่าเนาะเราเน้นคืนคนดีให้กับสังคม ตามที่หลักการของกระทรวงยุติธรรมท่านแจ้งเอาไว้ ก็ยังไงวันนี้ขอขอบคุณน้องต้นเนาะยังไงฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ช่องไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
คร
ขอบคุณ
สวัสดี
ับ
ครับพี่
ครับ
ครับ